เราชนะ สอง กลุ่มนี้ได้ เจ็ดพัน บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะฮะ ล่าสุดนะครับ มีมาแล้วครับ เป็นข่าวล่าสุดครับว่า สอง กลุ่มนี้ได้ เจ็ดพัน บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่ามีกลุ่มไหนบ้างครับ ต้องขอบคุณทางประชาชาติธุรกิจ แล้วก็ทางข่าวสดด้วยนะครับ ข้อมูลนี้ได้มาจากเร่งด่วนเลยนะครับผมมาจากกระทรวงการคลังนะครับ คลังได้บอกไว้แล้วนะครับ เปิด สอง กลุ่มที่ได้รับเงินนะฮะ เจ็ดพัน บาทจากโครงการเราชนะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็มี สอง กลุ่มที่ได้ เจ็ดพัน บาทจากเราชนะ โดยไม่ต้องลงทะเบียน รัฐบาลเนี่ยดึงฐานข้อมูลจากเดิมมาพิจารณานะครับ เขาก็จะดึงฐานข้อมูลที่เรามีแล้วนะครับ ที่รัฐบาลมีอยู่นะครับ มาพิจารณาอยู่ประมาณราวๆเนี่ย สี่สิบ ล้านคน ประเทศไทยเราก็มี เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านคนนี้นะครับ สี่สิบ ล้านคนนี้ก็เกือบประมาณครึ่งประเทศแล้ว หรือเกินครึ่งประเทศไปนิดนึงแล้วนะครับ ผมไม่ได้อัปเดตจำนวนประชากรของประเทศนะครับ แต่ แต่ก็คือเยอะมาก สี่สิบ ล้านคนเนี่ย ก็จะดึงข้อมูลนี้มาพิจารณาเลย แล้วถ้าพิจารณาว่าผ่านคุณก็จะได้ เจ็ดพัน บาทเลย โดยที่ต้องไม่ต้องมานั่งลุ้น ไม่ต้องมานั่งลงทะเบียนเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาลงทะเบียน คือได้สิทธิ์ ทันที ได้สิทธิ์พิจารณาทันที ถ้าคุณได้คุณก็จะได้เงิน เจ็ดพัน บาททันทีครับ ถ้าพิจารณาแล้วผ่านนะครับ ผ่านเงื่อนไข ตรงนี้ครับก็คือจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะระลอกใหม่สร้างผลกระทบให้ประชาชนเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ทำให้รัฐบาลต้องเตรียมออกมาตรการเราชนะนะครับ จะเสนอเข้าที่ประชุมครม. สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะครับ โดยจะแจกเงินเยียวยาให้คนละ สามพัน บาท สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่ สามพัน บาทนะ สามพันห้าร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือน โดยประชาชนที่รับผลกระทบจะต้องมาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่คลังเปิดไว้ก็คือเราชนะ ดอท คอม นะ ภายในสิ้นเดือนมกรานะครับผมก็คือเขาจะรีบให้ลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนมกรานะครับ แต่ดูกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างไร และผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยจะสามารถกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในเดือนแรก ได้ช้าสุดไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนมกรากุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ตามที่เสนอข่าวไปนะครับผม ก็คือลงทะเบียนภายในมกราแล้วจะได้เงินเนี่ยช้าสุดเลยนะก็คืออาทิตย์แรกนะครับ ก็คือสัปดาห์แรกของกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ก็จะได้เงินแล้ว ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยก็เปิดเผยว่าในเบื้องต้นมี สอง กลุ่มครับที่ได้รับเงินช่วยเหลือเราชนะเนี่ยโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ก็คือกลุ่มแรกครับลุ้นครับลุ้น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 กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนครับ เฮ้ผมดีใจด้วยนะฮะถ้าเกิดกรณีคุณถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคุณมีฐานข้อมูลเก่าที่รัฐบาลอยู่กับรัฐบาลแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะครับผมทางคนจัดโครงการเราชนะเนี่ยก็จะเอาฐานข้อมูลนี้ไปตรวจพิจารณาคุณว่าคุณได้ผ่านเกณฑ์ไหมถ้าผ่านเกณฑ์คุณก็ได้ เจ็ดพัน บาททันทีเลยครับแต่ก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครับถ้าคุณอยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ นะครับผมก็คือคุณนี่ครับที่มีการยืนยันการใช้สิทธิ์แล้วกว่า สิบสามจุดแปด ล้านรายครับหรือไม่เกิน สิบห้า ล้านรายแต่ต้องมีพิจารณาคุณสมบัติว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้ด้วยหรือไม่นะก็ต้องรอพิจารณาผ่านคุณสมบัติทั้งนี้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ที่มีฐานข้อมูลในระบบอยู่แล้วซึ่งคาดว่าจะมีอยู่ราวๆเนี่ย สี่สิบ ล้านคนเลยนะครับ สำหรับความคืบหน้ามาตรการเยียวยาบรรเทาผลกระทบโควิด สิบเก้า นะรอบสอง กระทรวงการคลังก็มีข้อสรุปวงเงินสำหรับการช่วยเหลือไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็น สอง เดือนก็คือ เจ็ดพัน บาทนั่นเอง โดยจะเสนอคอรอมอในสัปดาห์หน้า สิบเก้า สิบเก้า มกราคมนะครับผม หกสี่ ส่วนที่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติจะได้รับเงินเยียวยานี้ ก็จะได้รับเงินที่ผมบอกว่าจะมา ไม่สิ้นเดือนมกราก็ต้นเดือนกุมภานะครับผมเป็นอย่างช้านะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดคุณอยู่ใน สอง กลุ่มนะฮะ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน คุณไม่ต้องลงทะเบียน และกลุ่มที่สอง คือกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง คุณก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับผม ทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ คุณจะต้องรอตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่าคุณผ่านคุณสมบัติไหมนะฮะ นะครับผมว่าถ้าเกิดคุณผ่านคุณสมบัติคุณก็ได้เงินอย่างแน่นอนครับ อ่า ตรงนี้เราเราก็จะมา ลุ้นกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวพอมีประกาศอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการ เราชนะนะครับ ที่จะให้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับ มันตอนนี้จะอัปเดตบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะครับ ผ่านมาครึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ โอเคครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ถ้าอยากรู้ตรงไหน อยากรู้ข้อมูลอะไรบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ครับ ผมพร้อมจะจัดทำให้คุณนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมมาตลอดนะ ผมรักคุณ ผมห่วงใยคุณนะฮะ ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ